กอไก่
ไก่
ขอไข่อยู่ในเล้า
ลูเรา
ขอขวดของเรา
ของเรา
ขอควายเข้านา
คอยข้างนา
ขอคนขึงขัง
ถัง
ขอระฆังเข้าฝา
ฝา
งองูใจกล้า
ก็ จะ
จอจานใช้ดี
สีลีลัง จะชอบวิ่งหนี
อูช้างวิ่งหนี
ชอชิงตีดัง
ชอบวิ่งหนี ช
ชอช้างวิ่งหนี
อบวิ่ง ชอบวิ่งที่ชอบชูกู้กันเรายิงชอกัน
ชอชฎาสวมพัน
ชอบตัก
ตอปะ
โต
ตอปะอะไร
ปอปลา
ตอปะตักตอปะตักก่อนดิ
爸爸
ตอปะตักขนหารทอฐานเข้ามาลอง
的盘让
ทอนางบุญโท
หน้าขาว
เรา
ทอผู้เฒ่า
ทอ
เดินร่อง
นอนเอนไม่
มอง
ดอเด็กต้อง
นี่มอง
ตอเต่าหลัง
จู
ทอถุงแบก
อืม
ทุถุงแดก
แบกอะไร
แบกอะไรแบกขน
แบกขน
อืม
ทอทหารอดทน
โทษนะ อดทน
ทอธงคนนิยม
ตัวคนเทียงนิยม
นอนหนูฝักใฝ่
น้องปักไฟ
บอนอนหนูฝัก บอ
บออะไร
ข้าเข้ามา
ใบไม้
บอใบไม้อะไร
บ่มาไหม
บอใบไม้ทับถม
บ่มาไหม ทับผม
ปอ
ปอปอตา
กลม
ผอพึ่งทำ
เขาผู้นำดัง
ลัง ฟอฝาทน
วัวฝาทน
ทาน
ทาน
พอพานวางตั้ง
ขวขวด
ขอ
<laughs> กลับมาขอขวดทำไมเนี่ยพอพานวางตั้งแล้วอะไร
พานวาง พอพานวางตั้ง
ขอขวด
โอ้ใช่จริงด้วยขอขวดอันนี้
พอพานวางตั้ง
พอพานวางตั้ง
พอพี่กินจะขอขวด
กีตาร์ขอขวด
พอพานวางตั้ง
และอะไร ฟอ
อลังตั้ง
ฝนสะอาดจัง
ว่าพระอาตัง
พอสำ
พอสำเภากลางใบพอสำเภากลางใบ
พี่กีตาร์ พี่กีตาร์
พอสำเภากลางใบ
ไว้
มอ
มอมาคึกคัก นาวามอมาคึกคัก มอมาคึกคัก
มาหมอกุ
<laughs> มามอได้ไงมอม้าสิ
หมอมาที่
มอม้าคึกคัก
หมอมาทุกค่ะ
คึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยอ
ขอขวด
นาวายอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ขอขวดอีกแล้ว
ขอที่
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่นาวายอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ก่อน
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
เราอยากเคลียใหญ่
รอเรือพายไป
รอพาไป
รอลิงไต่เรา
เราดีแต่เรา
วัวแหวนลงยา
เราเวนดวงดาว
สอสาราเงียบเหงา
ขอขวด
แล้ว
ไปขอขวดนมอีกแล้ว
สอสาราเงียบเหงานาวาสอสาราเงียบเหงา
ขอขวด ว่าชอเสา ย่างเหงา
สอสาราเงียบเหงา
เสือเสือเราย่างเหงา
สอสาราเงียบเหงาแล้ว
<laughs> สอบอหรือ
สบฤษีหนวดยาว
ขอซื้อที่หยดยาว
แล้ว
สอเสือ
สอเสือสอเสือดาวคะนอง
ชุดเช้า
ดาวคะนอง
ถนน
หอหีบ
หอหีบใส่ผ้า
ขอหีบใจผ้า
จอจุฬาผ้าพยอง
ขอขวด
ขอขวดอีกแล้ว
จอจุฬา จอจุฬาผ้าพยอง
ตัวปลาหลังเหรอ
<laughs>
อ่างเนือง
อีกสองตัว
ออ่างเนืองนองออ่าง
ที่
เอาอ่านก่อน
ออ่างเนืองนอง
อันนี้ยังออกมา
หอ
ฮอนกคูกตาโตฮอนกคูกตาโต
เอาหอนฮูกตาโตก่อน
ฮอนกคูกตาโต
คู่กระตาโต
เย้สุดยอดเก่งมาก
เขาอยากดูก่อนนะได้ไหม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย